วันนี้มาหาปลา มากับเชียร์หลายคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ทุกคน ซอยจู้เดินระหว่างมาหาปลาและมา ซอยจู้เนื้อมัน อยู่กับเชียร์หลายคนเชียร์หลายคนเลี้ยง ลองโพสเบิ่งเดี๋ยวกูใส่ให้ ใส่เลยกูเบิ่ง มาเด้อทุกคนเด้อ แซ่บมากเลย ตับหวานกินตับหวาน อร่อยมากครับแซ่บแบบจัดๆ
คันนี้ต้องสีสั่งจากไทยหรือจีนนะ
ย่างปลากินวันนี้กินซอยจุ
ไอ้ที่วางคัน
แล้วกิน
สั่งจากไทยหรือจีน
ปลาเผา
ไอ้ที่ว่าที่อันใหม่อ่ะ
มากินน้ำกันเด้อทุกคน
ที่ว่าเอามาเยอะ
ลาซาด้าไม่รู้จีนมั้ง
นานกี่วัน
ไม่ได้เรื่องไม่ไปสั่งหรอกมันซวย